นะ
อะไร
หม้อน้ำเนี่ยความหนาความบางวัดกันตรงไหน
เนี่ยหม้อน้ำเดิมใช่ไหมล่ะ บางคนเขาวัดกันตรงนี้ นี่วัดตรงนี้ใช่ไหมนี่โอ้โหหนาบุ้มบ้ามเลยเชียวนี่
นี่ที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกมานี่ของเดิมเนี่ยปึ๊บออกมานี่ เหี้ยออกยากเว้ย นี่ติดแล้ว นี่เห็นไหมของน้ำเดิมนี่ออกมานี่ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนี่แล้วมาดูตรงนี้นี่ นี่ นี่คือความหนาที่แท้จริงของหม้อน้ำจะไปวัดกันตรงนี้นะนี่วันนี้วัดนี่ ใส่แว่นก่อนมองตามก็ที นี่วัดกันตรงนี้นี่ความหนาเนี่ยวัดตรงนี้นี่เนี่ย20ไรเนี่ยประมาณ27มั้งเนี่ย27มิลไหมใช่ไหม27มิล
27 28ครับ
27 26 27เนี่ยประมาณนี้แหละ26 27เนี่ยวัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยวัดตรงนี้นี่โอ้โหตรงนี้หม้อน้ำแม่งหนา50มิลน่ะโอ้โห คุยตายเลยว่าหม้อน้ำกูหนาไม่ใช่นี่เขาวัดตรงนี้นี่ 26มิล27มิลนี่ แล้วเวลาเนี่ยจะไปทำหม้อน้ำที่ไหนเนี่ยนี่เราดูที่ตรงนี้นี่หม้อน้ำนี่แผงไหม้เนี่ยนี่แผงไหม้เห็นไหมเนี่ยแผงไหม้เนี่ยวัดตรงนี้วัดตรงนี้วัดตรงนี้นี่50กว่ามิลเป็นไงพอๆกับตัวนี้เลยเป็นไงแหมคนก็รู้ว่าน้ำผมหนาไม่ใช่นี่หนูเขาว่าตรงนี้ นี่เป็นไง37มิลนี่ดูนี่หนู มันวัดกันตรงนี้หนู อย่าเข้าใจผิดโอเคไป